ปีที่33ในรัชสมัยจักรพรรดิเฉียนหลิงฤดูใบไม้ผลิ ตำบลหูพิง
ลี่ลี่เรามาสายไป หลิวเหว่ย ติดตามคราบเลือดนั้นไป มันน่าจะอยู่ไม่ไกลจากที่นี่
อ๋อจากเมืองซูเจียงไปตำบลฟูผิง ตอนนี้นะข้าก็คงจะถึงเจียงหานน่ะ เขาไม่กลัวว่าจะถูกจับเหรอท่านแม่
เสี่ยวลี่ ข้าบอกแล้วไงว่าให้เรียกข้าว่าอะไร เด็กน้อย
ท่านพ่อ ข้าเจอแล้วอะศพนั่น เป็นศพผู้หญิงเหมือนกับ8ศพที่แล้วฆาตกรยังคง ทำแบบนี้อีกเช่นเคย ฆ่าแล้วก็ดึงลำไส้ออกมานะจากนั้นก็จะนำศพมาทิ้งไว้ในป่า การฆ่าเช่นนี้ช่างโหดเหี้ยมยิ่งนัก ท่านพ่อ เราจะทำยังไงต่อดีหรือว่าจะตามหาฆาตกรต่อไป
ข้าได้ยินมาว่ามีคนถูกฆ่าอีกแล้วนะอยู่ไหนรีบไปดูเร็วเข้าเร็ว โอ้พ่อใหญ่เสี่ยวจุนเฮ้ยนี่มันเสี่ยวจุนนะไม่นะไม่สองคนนั้นไม่ใช่คนในหมู่บ้านเราต้องเกี่ยวข้องกับพวกเขาแน่ๆนะ จับพวกเขาไว้นะเราจะแก้แค้นแทนเสี่ยวจุน
ท่านพ่อ
พวกเจ้าบ้าไปแล้วหรือไง พวกข้าไม่ได้ทำนะ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยนี่อะไรอ่ะโอ๊ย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 
พวกเจ้าไม่รู้จักกาดำหรือยังไง รอกินเนื้อศพอ่ะ กาตัวนี้มีชื่อว่า อูซิง ถ้าพวกเจ้ามีคุณธรรมอย่าทำร้ายพวกเขาสิ พูดกันดีๆ ฉันเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านนิติเวช ซึ่งเคยปิดคดียากๆมาหลายครั้งจนนับไม่ถ้วน ในด้านนิติเวชฉันมีความสามารถมากจนไปขัดขากับคนบางกลุ่ม 6 ปีก่อนฉันเสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุ จากนั้นก็ข้ามมาสู่ภพนี้ สัตว์เลี้ยงที่ฉันรักก็ข้ามภพมาด้วยกับฉัน พอตื่นขึ้นมาก็พบว่าตนเองอยู่ในสมัยซิงยูน ดังนั้นฉันต้องใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ต่อไปให้ได้
เจ้าเป็นใครบอกเข้ามา ข้าน้อยเป็นพ่อใหญ่หมู่บ้านลีเจียซื่อ ลีพิงมาขอแจ้งความขอรับ ไอ้เจ้าสองคนนี้นะฆ่าคนในหมู่บ้าน ขอให้ไต่เท้าจับเขาไปด้วยนะจับพวกเขาไปซะ ให้มันไปเข้าคุกให้หมดเลยจับมันเอาไปถ่วงน้ำ พอได้แล้วข้าจัดการเองนะเดี๋ยวชื่ออะไรมาจากไหนทำไมต้องฆ่าคนอื่นด้วย
ใช้เท้าถามผิดแล้วล่ะ ข้าเป็นใครมาจากไหน ข้าไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ ข้าไม่ได้ฆ่านาง ข้ามีเหตุผลที่ต้องมาฆ่านางด้วย ใช้เท้าดูศพนี่
อ้อแม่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 
ถ้าใต้เท้าไม่เชื่อข้าจะพิสูจน์ให้ท่านดู เซลลี เอาถุงมือมา ไตด้านซ้ายมีรอยแตกขนาดใหญ่ ในด้านขวาไม่ได้รับบาดเจ็บ หมายความว่าฆาตกรวางมือบนท้องจากด้านซ้าย แสดงให้เห็นว่าฆาตกรถนัดมือขวา แต่ข้าถนัดมือซ้าย จุดตัดที่อวัยวะเหล่านี้จะถูกฉีกออกเป็นชิ้นๆด้วยแรงอย่างมาก ท่านคิดว่าคนผอมๆอย่างข้าจะสามารถฉีกอวัยวะออกจากกันได้
อืม
หัวใจที่แตกสลายนั่นหมายความว่าฆาตกรแทงหัวใจของนางก่อนแล้วจึงผ่าท้อง
ฮะ
ข้ามีมีดเพียงใบเดียวจะหั่นหัวใจของนางได้ยังไง ใต้เท้าดูนี่สิ ดูแผลตรงนี้
พอแล้วใต้เท้าเป็นลมแล้วนะ
ใต้เท้ายังไม่เชื่อ เดี๋ยวข้าจะเปิดปอดให้ท่านดู
ผ่านไปสักพัก เฮ้ยใต้เท้าดีขึ้นไหมขอรับ
ใต้เท้าเชื่อข้าหรือยังขอรับ
เชื่อได้ยังไงอ่ะเจ้าไม่กลัวแม้กระทั่งศพนี่นะเจ้านั่นแหละเป็นฆาตกร โว้ยหยุด
เอาเถอะ ในเมื่อใต้เท้าไม่เชื่อ ข้าจะอธิบายอีกแล้ว
โอ้ยหยุดหยุดหยุดไม่ต้องพูดแล้วนะ ข้าเคยเห็นเจ้าพาลูกของตระกูลหลินออกมานะว้าวเจ้าชื่อหลิวอยู่เมืองสู้เจียงใช่ไหมอ่ะ เจ้าได้รับการแต่งตั้งให้เป็นหนึ่งใน8เจ้าหน้าที่ชันสูตรศพอาวุโสของราชวงศ์ ยังมีข้าเหลียวเซี่ยหลี เจ้ายอดเยี่ยมด้านการชันสูตรศพโดยได้รับการยอมรับในนามของ เหลียวเว่ย ท่านเหลียวมีชื่อเสียงโด่งดังยังมีน้องชายที่น่ารักแบบนี้อีกนะ
ขอบใจท่าน นี่คือลูกชายข้าต่างหาก
ท่านเหลียวเป็นคนเก่งนะในการผ่าตัดและรักษาคนเขาจะไม่มีวันฆ่าคนนะ เจ้าหน้าที่ชันสูตรศพอาวุโส ฉันก็เป็นแค่เจ้าหน้าที่ระดับกลางนะ ข้าได้ รับสารจากสู้เจียงว่าฆาตกรต้องการฆ่าคนหลายคนนะตอนนี้ทางเรากำลัง ตามล่าเขาอยู่นะ
ใช่ ตอนนี้ข้ากำลังตามล่าอยู่เหมือนกัน คนที่ฆ่าเสี่ยวจุนก็น่าจะเป็นคนเดียวกันแหละ
ไปหาที่พักให้ไต่เท้าซะ ขอรับ เอ้ยไต่เท้าท่านยังไม่มีหลักฐานทำไมถึงปล่อยพวกเขาไปล่ะขอรับ เขาก็เอาศพมาถึงที่นี่ถ้าไม่ใช่ฆาตกรก็ต้องเป็นคนวางแผน
ถ้ายังไม่เชื่อข้า ใต้เท้าเอาสารนี้ไปเมืองสูเจียงเพื่อถามฐานะของข้าเสีย ข้าจะพักอยู่แถวนี้เผื่อฆาตกรยังไม่ไปไหนไกล ถ้าข้าไม่รีบจับตัวฆาตกรก็คงจะมีคนตายเพิ่มขึ้น
ไต่เท้าไต่เท้าเกิดเรื่องใหญ่แล้ว
พบศพหญิงสาวตายอยู่ริมน้ำ
ฮะว่าไงนะไม่นะ นำศพมาที่นี่ ตอนที่พบศพมีคน3 คนอยู่แถวนั้นนะ พวกเราก็เลยจับตัวมานะ ตำบลนี้ไม่มีเจ้าหน้าที่ท่านเหลียวช่วยดูหน่อยนะครับ
ดูท่าวิธีการฆ่าก็เหมือนเหมือนกัน แต่ศพนี้น่าจะตายมานานแล้ว เซียวหลี เอายาไปให้ใต้เท้าเสีย
ขอรับ ใต้เท้าท่านกินยานี่ท่านจะไม่เวียนหัว เอ๊ะ ตรงนั้นมีคนแก่ ท่านตา ท่านก็กินสักเม็ดสิเดี๋ยวก็อ้วกหรอก
ออกไปนายท่านนะไม่กินของคนแปลกหน้า
เซียวหลี ข้าบอกแล้วไงว่ายานี้อย่าเอาไปให้ใครสุ่มสี่สุ่มห้า
ใครสุ่มสี่สุ่มห้า
ท่านพ่อข้ามาช่วยแล้ว
ไม่ต้องเข้าไป ตรงนั้นน่ากลัวไม่ต้องไปหรอกเดี๋ยวจะฝันร้ายเอานะ
เอ๊ะ ท่านลุง ข้าเป็นลูกของนักชันสูตรข้าไม่กลัวนะ ท่านกินยานี้ไว้นะ ท่านพ่อข้ามาแล้ว
เฮ้ยเด็กคนนี้น่ารักจริงๆ เด็กสมัยนี้รู้จักตัวอักษรก็ถือว่าเก่งมากแล้วนะ เจอเรื่องแบบนี้แต่กลับไม่กลัว อีกทั้งเด็กคนนี้เคยเห็นศพตั้งแต่เด็กๆอนาคตต้องไปได้ไกลแน่ๆ
กรีดไปตามกล้ามเนื้อ ถึงจะไม่ทำลายหลักฐาน
พ่อลูกสองคนนี้นะหายากจริงๆ
เซียวหลี เห็นหนอนนี่เจ้าคิดว่ายังไง
นางน่าจะตายได้3 วันแล้วอ่ะ
อะไรอีก เวลา3 วันมันนานไป ไม่สามารถบอกเวลาตายได้ทำไงดีล่ะ
ต้องดมกลิ่นของหนอนว่ามันจะอยู่ในช่วงเวลาไหน
ใช่ นั่นหมายถึงหนอนในศพนี้จะอยู่ในที่ร้อนหรือหนาว
ข้าดมแล้วน่ะจะอยู่ที่ร้อนแต่ศพถูกพบแถวริมน้ำนะถ้าศพอยู่ที่ริมน้ำจริงๆหนอนก็ต้องมีความชื้นในตัว
ถูกต้อง พูดต่อสิ
ศพนี่น่าจะโดนฆ่าที่อื่นแล้วก็เอามาทิ้งที่ริมแม่น้ำ
ฆาตกรอยู่ที่ไหน
ข้าไม่รู้แต่ข้าคิดว่าน่าจะอยู่ในป่าลึกที่ค่อนข้างอับอะที่ฆ่าศพว่าน่าจะอยู่ห้องใต้ดินแต่ข้าไม่รู้มันอยู่ที่ไหนอะ
เด็กแค่นี้รู้ได้ยังไงใช่เด็กจริงๆใช่ไหมฉลาดจริงๆ
เจ้าหน้าที่คนนี้นะเก่งมากเด็กคนนี้ก็ยังหน้าตาจิ้มลิ้มนะ เขาสามารถดมกลิ่นของศพและรู้เวลาตายรวมถึงรายละเอียดต่างๆนะนี่คือเด็กเหรอ
มีเด็กแบบนี้ด้วยเหรอ
ฆาตกรวางศพในห้องใต้ดินของเขาเป็นเวลา5 หรือ 6 วัน แสดงให้เห็นว่าบ้านของเขาอยู่ใกล้กับสถานที่ที่เกิดเหตุ ถ้าไม่ทิ้งที่ไกลๆ เขาก็อาจจะถูกสงสัย บ้านของฆาตกรน่าจะอยู่ใกล้ๆนี้ เพื่อนบ้านไม่เยอะ ต้องกล้าทำแบบนี้
ดังนั้นบ้านฆาตกรต้องมีห้องใต้ดิน ถ้าเราหาห้องใต้ดินเจอก็อาจจะเจอฆาตกร พ่อใหญ่ท่านพอจะรู้ไหมว่าแถวนี้มีห้องใต้ดินหรือไม่
โอ้ข้าไม่รู้อ่ะ ตรงนี้ไม่มีห้องแบบนั้นหรอก
เหรอ หมู่บ้านหลี่เจีย มีเขาล้อมรอบ ชาวบ้านก็หากินโดยการล่าสัตว์ จะไม่มีหลุมกับดักหรือห้องลับใต้ดินเลยเหรอ
ไม่ข้าไม่รู้อ่ะ
เจ้ามีท่าทางแปลกๆ หรือว่าเจ้ากำลังปิดบังอะไรอยู่ เจ้ารู้ว่าฆาตกรอยู่ไหนใช่ไหม ยังจะไม่พูดออกมาอีกเหรอ
ไม่ข้าไม่รู้ว่าห้องนั้นนะอยู่ไหนนะไม่รู้จักฆาตกรด้วยหรือไม่อ่ะ เมื่อกี้นั่นจับ จมูกท่านกำลังโกหกเราอยู่ ทางแบบนี้นี่ไงอ่ะท่าน โกหก เฮ้ยใต้เท้าช่วยด้วยขอรับข้าถูกใส่ร้ายอ่ะตกลง
ตกลง เจ้าปิดบังอะไรพวกเราอยู่ใช่ไหม พ่อใหญ่น่าสงสัยที่สุด เพราะท่าทีลุกลี้ลุกลนแบบนี้ แบบนี้เราก็พอจะรู้แล้วว่าเรื่องนี้เกี่ยวกับใครบ้าง
เอาไม่
เจ้ากำลังปิดบังฆาตกรอยู่
ใต้เท้าเขาสลบไปแล้วอ่ะ เอาตัวออกไปซะ ใต้เท้าเหลวแบบนี้เราควรทำยังไงต่อดี
ฆาตกรฆ่าคนได้โหดเหี้ยมแบบนี้ต่อไปคงไม่มีใครรอดแน่ ส่งคนไปค้นหากระท่อมเดี่ยวที่อยู่ใกล้หมู่บ้านด้วยความช่วยเหลือชาวบ้านโดยเฉพาะครอบครัวหลี่
ใต้เท้าเชิญมาทางนี้นะท่านช่วยพวกเราได้อย่างมากเลยอ่ะ เฮ้ยพวกเจ้าว่าออกไปได้นะเรื่องนี้พวกเจ้าไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง เชิญใต้เท้า ใต้เท้าหลิว ฝีมือเยี่ยมมากข้าอยากคุยด้วย ฆาตกรช่างโหดเหี้ยมนัก อาหลิงเจ้าตามไปช่วยใต้เท้าหลิวซะ ขอรับ ใต้เท้าเจอแล้วทางนี้ขอรับ เป็นเขาได้อย่างไรอ่ะโอ้ นี่คือลูกชายคนโตของพ่อใหญ่ลีเขาสติไม่ค่อยดีถึงเขาจะ30แต่สมองก็ยังเป็นเด็กอยู่นะ
ฮ่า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 พวกนายมีอาหารไหม ท้องร้องแล้วนะฮ่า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 
ก่อนหน้านี้หลี่คางชอบตามลุงออกไปยิงสัตว์ข้างนอกโอ้ยสมองเขาแม้แต่ตัวเลขก็นับไม่เป็นทั้งยังกลัวไก่กลัวจะมาฆ่านะ ท่านหลิวเข้าใจผิดแล้วมั้ง เท้าแย่แล้วนะทำไมเหรอ โอ้ ในนี้มีศพอยู่สองศพนะเหม็นมาก
ใช่สิ ถึงหลี่คางจะสติไม่ดี แต่ก็ยังแข็งแรง เขาอาจจะใช่ฆาตกรก็ได้ แต่เขาก็ยังแกล้งทำตัวเป็นปัญญาอ่อน ในห้องทั้งเหม็นทั้งสกปรก ไม่เคยทำความสะอาดเลย หมายความว่าเขาถูกทอดทิ้งมาตั้งนานแล้ว เจ้าชื่ออะไร
เมียข้าฮ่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 า
อะไรนะ
เอาไม่นะท่านหลิวยังถือโทษเขาเลยนะเด็กคนนี้มันสติไม่ดีนะแยกไม่ออกว่าหญิงหรือชายนะ
ดูท่าต้องใช้วิธีนี้ซะแล้ว
โอ้ย
คนบ้าใครเป็นเมียเจ้า ทั้งหมิ่นทั้งสกปรกแบบนี้ จะหาเมียได้ยังไง ไอ้บ้า ไอ้บ้าแบะ
ท่านหลิวด่าแรงเกินไปเปล่าอ่ะไม่คิดว่าท่านหลิวจะมีด้านมืดด้วยนะ
เจ้าอยากจะมีชีวิตอยู่เพื่ออะไร เหนื่อยพ่อแม่เปล่าๆ
ท่านหลิวท่านอย่าถือสาเขาเลยนะ
ถ้าข้าเป็นเจ้าข้าคงฆ่าตัวตายไปตั้งนานแล้ว อยู่ไม่ได้ขนาดนี้ลำบากคนอื่นเปล่าๆ
ฮะ ไอ้โง่อย่าเพิ่งรบกวน ท่านหลิวใจเย็นๆ เขาทำแบบนี้ต้องมีอะไรแน่ๆ อ๋อฮะเอ๊ะ
หลีกไป
อือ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  คนเลวข้าจะฆ่าเจ้าข้าจะฆ่าเจ้าข้าจะฆ่าเจ้า เจ้าด่าข้าข้าจะตัดลิ้นเจ้าซะดึงไส้เจ้าออกมา ฮ่า คนเลวข้าจะฆ่าเจ้าเหรอ ข้าจะตัดลิ้นเจ้าข้าจะดึงไส้เจ้านะเฮ้ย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 
หลี่คางเป็นฆาตกรเอาตัวมันไปสอบสวน
อ๋อเป็นไปได้ไงอ่ะ
ถึงเขาจะสติไม่ดีถูกทิ้งให้อยู่คนเดียว ภายในใจเขาเกิดความแค้น เพื่อปกป้องตนเองจากการดูถูกเหยียดหยามก็เลยแค่แค้น เขาเริ่มฆ่าคนหลังจากที่เขากลับมาจากเมืองสู่เจียง พ่อเขาอาจจะรู้เรื่องนี้แต่ช่วยกันปิดบังไว้ เขาอาจจะไม่รู้ว่าการฆ่าแบบนี้มันโหดเหี้ยมมาก น่ากลัวกับน่าสงสารมันต่างกัน ยังไงเขาก็เป็นแค่คนน่าสงสารคนหนึ่ง
ท่านพ่อ ท่านพ่อข้าตกใจหมดนะนึกว่าฆาตกรนั่นทำร้ายท่านนะ
ข้าไม่เป็นไร
ท่านไม่เป็นอะไรใช่ไหม ข้านึกว่าจะไม่ได้เจอท่านอีก
ห้องตรงนี้มีแต่กลิ่นเลือดไปหมด พวกเราออกไปกันเถอะ
ท่านพ่อผีเสื้อ <laughs>
ค่ะ เฉินจู เฉินจูมานี่เร็วเข้า มาหาเสี่ยวหลีสิ มามะ
ข้าไม่เอาอ่ะ
เอ๊ะ เฉินจู ชื่อนี้เคยได้ยินที่ไหน กาดำเสื้อขาวเข็มเงิน หรือว่านั่นคือแม่นางคนนั้น ในคืนนั้นนางได้ช่วยเข้าไว้ แล้วนอนกับข้า หลังจากนั้นก็ไม่เจอนางอีกเลย
เจ้าหน้าที่อาวุโสเจินพิงท่านมาจากเจินเกอเหรอ
เจินเกอเป็นสัญลักษณ์ที่จักรพรรดิมอบให้มาทำธุระแทน ซึ่งเป็นของระดับนายพลเท่านั้นที่จะมี
ท่านต้องการพบไต่เท้าหรือว่าเดี๋ยวข้าไปเรียกให้เดี๋ยวนี้นะ
ไม่ต้อง ข้าจะไปหาเขาเอง หลิงหลง ใต้เท้าฝ่ายเจินเกอ ลูกชายคนที่สามของใต้เท้าอีหลงซาน
ครั้งแรกทำยาทำไมทำไม่สวยเลยแต่กลิ่นก็พอใช้ได้นะ ข้าเอาสมุนไพรที่ท่านให้ปั้นตั้งแต่ตี 4ถึงตอนนี้เลยขอรับ ท่านลองชิมดูสิสักนิดนะ
ข้าไม่กิน ข้ากลัวตาย
ฮือฮือ
ต่อไปของพวกนี้เอาไปให้คนอื่นกินก่อน ข้าถึงจะกล้ากิน
ฮือฮือฮือ
ตรงนั้นคนเยอะเจ้าไปให้ท่านตากับท่านลุงลองชิมดูสิ
แต่มี3 เม็ดแล้วอีกเม็ดนึงอ่ะ
เอาไปให้คนที่เจ้าไม่ชอบ
อ๋อข้าได้ยินแล้ว ท่านเหลียวนี่คือหลิงหลงนะเป็นนายพลดูแลกองทหารนะ
ฮะเขาคนนั้น
ข้าอยากจะขอคุยกับท่านหน่อยสิ
ขอโทษด้วย เรื่องนี้มันจบไปแล้ว ข้าไม่มีอะไรจะคุย
ข้าเพิ่งได้รับสารมาจากซู่เจียง
เซียวลี่ ขับเข้าไปตำหนักเสีย อย่าออกมาถ้าข้าไม่เรียก
ท่านพ่อเป็นอะไรอ่ะ
ผู้ใหญ่คุยกันเด็กไม่ต้องยุ่ง
ไอ้พวกบ้าตะกี้พ่อข้ายังอารมณ์ดีอยู่เลยข้าจะลงโทษพวกท่านนะฮึคุณตาลองชิมดูนี่สิ ไม่ข้าไม่ชอบอ่ะ
มันต้องขมแน่ๆนะเอ๊ะ
ท่านลุงอันนี้ให้ท่านนะแฮ่
ฮะให้ข้าเหรอ เมื่อกี้ข้าเพิ่งได้ยินว่าเจ้าจะเอาให้คนที่ไม่ชอบนะ
ลูกค้าน่ารักแบบนี้เสมอลองชิมดูสิ ยานี้ถึงไม่น่ากินแต่รสชาติใช้ได้เลยล่ะ ไม่ทราบว่าท่านมีธุระอะไรจะให้ข้าช่วย
ท่านจะช่วยข้าจริงๆใช่ไหม
ถ้าท่านไม่พูดข้าจะรู้ได้ไงว่าท่านจะให้ช่วยอะไร
ถ้าท่านไม่ตอบตกลง ข้าจะพูดยังไงล่ะ อ๋อท่านเหลียวนี่นายพลทหารเลยนะ
งั้นก็เชิญท่านกลับไปเถอะข้าไม่ว่างคุย
เรื่องนี้สำคัญมากถ้าท่านรู้แล้วก็ควรจะชี้แจงให้ละเอียด อะไรนะขอโทษด้วยข้าปวดท้องเรื่องนี้ไม่ได้ทำง่ายๆข้าทำไม่ได้นะข้าไม่ชอบยุ่งกับพวกท่านนะพวกท่านนะตามสบายเลยไปแล้วไปแล้วนะ
ท่านคือนายพลฝ่ายเฉินเกอ ถ้าจะให้ข้าช่วยจะให้ข้ากลับเข้าไปในเมืองเหรอ ข้าไม่ช่วยเชื่อ เข้าเสามาจากที่นั่นตอนนี้จะให้ข้ากลับไปอีกทำไม
ถ้าไม่กลับเข้าเมืองแล้วจะไปไหน
ไม่เกี่ยวกับท่านข้าบอกว่าไม่ช่วยคือไม่ช่วย
ถ้าข้าบอกว่า เจ้าต้องกลับไปหรือจะให้ข้าไปบอกจักรพรรดิให้เรียกตัวเจ้ากลับเมืองหลวง
ถ้าท่านจะขู่ข้าแบบนี้ข้าจะทำอะไรได้ล่ะงั้นก็ดีข้าจะบอกเวลาเจ้าอีกที
ห้องรับแขก
ไปตายเสีย ตายเสีย คิดว่าเก่งนักเหรอ ขอร้องดีๆมันจะตายหรือไงฮะ
ท่านพ่อท่านลุงทำอะไรท่านน่ะ
เซียวหลี่มานี่สิ
ขอรับ
ตอนนี้เจ้ากี่ขวบ ยังดีที่ตอนนี้ลูกเรายังไม่โตถ้าโตขึ้นมาหน้าตาเหมือนเขา ใช่แน่ๆลูกต้องหน้าตาคล้ายเขาแน่ๆ
ถ้า4 ขวบเองอะท่านแม่ลืมได้ไงอะ
ต่อไปถ้าใครถามว่าเจ้า ก็บอกว่า5 ขวบ โดยเฉพาะนายพลคนนั้นเจ้าต้องบอกว่า5 ขวบเข้าใจไหม
ทำไมล่ะต่อไปเราต้องเจอท่านลุงคนนั้นบ่อยๆเหรอ
ทำไม ก็ใช่นะสิพวกเราต้องกลับไปกับพวกเขา ตอนที่ฉันข้ามภพมาฉันก็ต้องแต่งงานกับคนที่ไม่รู้จัก ไปต่อดีกว่า รู้แบบนี้น่าจะซื้อม้ามาขี่หนีไปเสีย ฉันเหยียบอะไรวะหรือว่าจะเป็นตะขาบ เฮ้ย นั่นคนนี่ โชคดีที่ชาติที่ฉันที่แล้วฉันเรียนการรักษาคนไม่ช่วยก็ไม่ได้ ตรวจดูชีพจรสงสัยคงถูกวางยา โอ้ ทำไมมันตั้งแบบเนี้ย ทั้งใหญ่ทั้งยาว ดูดีๆก็หล่อดีนะเนี่ย ข้ามภพมานี่ก็ถือว่ายังเจอคนหล่ออยู่ ตื่นสิคุณชาย คุณชายหัวใจเต้นเร็วกว่าปกติสงสัยคงโดนวางยา อีกอย่างคุณชายมีสภาวะแทรกซ้อน ถ้าไม่ช่วยท่านต้องตายแน่ๆ
ท่านเป็นหมอช่วยข้าได้ไหม
ข้าใช้วิธีฝังเข็มแล้วก็ไล่พิษออกมา เอ๊ะ
เอาไป
รวยสิด้วยสิ ขอบคุณเจ้าค่ะ ถอดกางเกงออกแล้วลุกขึ้น
ฮะ
จะบ้าเหรอเจ้าคิดว่าข้าเป็นสามีเจ้าหรือไงรีบถอดซะสิ กล้ามเนื้อเป็นมัดๆมาแล้วดูสิว่าข้าข้ามภพมานี่จะฝังเข็มได้ไหม
เออ
ดีขึ้นแล้วล่ะสิ
ใช่เดี๋ยวนะข้ารู้สึกแปลกๆอะ
ทำไมมันดูชูขึ้นล่ะ ว่าไงนะ
ว่าไง
เดี๋ยวข้าจะฝังเข็มให้ท่านใหม่รอแป๊บ เดี๋ยวหาวิธีอื่น
หรือว่า
ใช้วิธีอื่นเพื่อทำให้มันสงบลง
ฮะ
อย่าเพิ่งข้ายังไม่พร้อม
ข้าจะเป็นผู้ชายคนเดียวของเจ้า
ทำไมยาพิษนี้ทำให้เขามีพละกำลังมาจากไหน
วันถัดมา
ฉันจะฆ่าคุณให้ตายเลยดีไหมคนเลว ช่างมันเถอะปล่อยไปดีกว่าคงดีขึ้นแล้วล่ะ เสื้อผ้าขาดหมดแล้ว ใส่เสื้อผ้าเขาดีกว่า เอานี่ไปเสียถือว่าฉันรักษาให้ท่านแล้ว อย่าได้มาเจอกันอีกเลยนะ เถ้าแก่ข้าขอซื้อม้าตัวหนึ่ง
ทำไมเหมือนฝันเลยแม่นางฝังเข็มเฮ้ยเสื้อผ้าข้าไปไหนอะทำไมข้าใส่ชุดนี้2 ชั่วโมงผ่านไป อ๋อดีใจด้วยเจ้าตั้งครรภ์แล้วล่ะ ดูชีพจรก็เหมือนเด็กคนนี้จะเป็นผู้ชายนะ
ใจเย็นๆข้าไม่เชื่อท่านหมอดูอีกทีสิข้าไม่คิดว่าข้าจะท้อง สุดท้ายเสี่ยวหลีก็เกิดมาจนได้
ใจเย็นๆนะอย่าทำลายข้าวของ